ฮัลโหลนี่ครับรอโอ้ my friend เอ่อ my friend โอเค
เตารีดยังเป็นแบบฐานอยู่เลยนะ โอ้โหวันนี้จะเป็นอะไรครับ
ไปเที่ยวตลาดครับ ไป
เอาตังค์ใช่ไหม
<coughs> ว่าจะไปคลองถมสักหน่อย
ของของทมลุมเบก
ใช่ครับ ไปดูเสื้อผ้าไปฝากเพื่อนแจ็คครับ
นี่มะเขือเลยนะ
ชมตลาดพื้นเมืองเขานะครับ อ๋อมันมีตลาดอินเดียด้วยนี่หว่า
มี
ไม่มีของขาย
ที่
ไม่มีเลยพี่ตรงนี้
ไม่ค่อยมีไอ้ตรงเนี้ยนะ
ครับ
ไม่ค่อยมีอะไร
อืม
ไม่มีเลยครับ
ไม่กินหรือเปล่า
คือเก้า
ไปอีกแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะไปกิน ซอยจุข้างทางนะวันนี้
<laughs>
น่าจะมีนะ
โอเคครับ
แต่เขาไม่ค่อยใส่เพี้ยเหมือนบ้านเรานะ
ไม่ใช่เพีย
เขาบอกว่าเป็นเป็นขี้เขาว่า
อะไร
เพี้ย
จัว
ซอยจุครับพี่
ที่นี่เขากินเหรอ
กินครับพี่
กูดาวนะ เฮ้ยจริงไหมชาย
กินเดี๋ยวผมพาพี่ชายไปกินแต่ว่าเขาเอาบีพกเลยนะ
<laughs> โอ้ พูดไปเรื่อย
ไปเอาจริง มาดูบรรยากาศบ้านเมืองเขานะครับความเจริญมีรถสายน้ำนะครับ ช่วงนี้ไปหาโอ้ไปหาฟันปืนนี่ไปหาปืนครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หาฟืน
เผาถ่าน
วันนี้วันหยุดนะครับ
มากับพี่ๆเขานะ
ทำคลิปเหรอ
ทำคลิปพี่
ถ่ายวิดีโอ
ยูทูบเหรอ ช่องอะไร
ต้นน่าจะผ่านวะ นี่ครับอันนี้จะเป็น
ไม่รู้จะเงินไปทำอะไรเย่
ทำอิฐมวลเบานะครับโรงงานผลิตอิฐมวลเบานี่ครับ เขาจะทำกันแบบนี้เลยนะครับ
ฝั่งนี้ต้นตาลเยอะนะ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือต้นภาพอ่ะ
เป็น ฝั่งนี้น่าจะเป็น
ไปเที่ยวครับ
บ้านผู้ใหญ่นะครับ
ไปเที่ยวคาเฟ่
นี่ครับบรรยากาศ ในเมืองนะครับ
เลยไปไหมเราอะ
นี่ครับ นี่ครับพออิฐมวลเบาทำเสร็จก็จะมากองนี้นะครับไว้ขายนะครับ
ไม่อะไรร้านร้านเหรอ
นี่ ร้านวัสดุก่อสร้างครับร้านนี้ นี่ครับมีทุกอย่างนะครับ บรรยากาศ
นี่เขาแวะเซเว่นกันก่อนนะ
นี่นะครับ เอ๊ะช่างเอก
ไปกินซอยจุ
ซอยจูซูดานนะครับเขาไม่ใส่เพี้ยนะครับอยู่แถวนี้ ใส่แต่มีพวก
พูดเล่นนะครับกินไม่ได้ครับพยาธิเยอะ
กินไม่ได้ ไปไปดูร้านอาหารเขานะ นี่นะครับ บ้านช่องเขา จะเป็นประมาณนี้นะครับ เน้นธรรมชาตินะครับ นี่บ้าน
ทำจากดินนะบ้านดิน
ทำบ้านดิน
บ้านน่าจะเย็นนะเป็นดินนะ
น่าจะเย็น
น่าเย็น
อืม
ตอนคืนตอนคืนน่าจะหนาวเลย
แต่มันไม่ยอมเปลี่ยนอย่างอื่นน่าจะเย็น
นะครับหมู่บ้านเขา รั้วก็สานจากไม้ไผ่นะ
ปูนเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงอะไรนะมันร่อนออกมา
นี่ครับ
ตำรวจ ตำรวจชุดขาว
มี มีวินมอไซค์มีอะไรด้วยนะครับ นี่นะครับตำรวจ คอยดักอยู่นะครับ ใครไม่ใส่หมวกกันน็อกก็น่าจะโดนนะครับ
ในตั้งแต่มาอยู่ซูดานยังไม่เห็นมีใครใส่หมวกกันน็อกเลยนะ
ก็ใช่ไงก็โดนกันทุกคน ส่วนมากตำรวจเขาจะจับแต่จักรยานครับ
จักรยานใช่เพราะมันหนีไม่ทัน
เพราะว่าจับ อืมจับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ ที่เห็นไหมครับ
ซ้ายมือเป็นมัสยิดอาบูดาบี
อะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
มัสยิดอาบูดาบี
อ๋อ
นี่จะเป็นบรรยากาศตลาดนะตลาดสดครับ
บรรยากาศตลาดนะ ตลาดสด
เคซีเกหัว
วัน วันนี้ยังไงต้องได้กินปลาต้องโกหรอวันนี้ นี่นะ
โอ้ได้ผักอะไรหั่นข้าวให้ยัง
บรรยากาศตลาดก็ เหมือนตลาดบ้านเรานะครับ ช่องจอมนะช่องจอมนะ เหมือนช่องจอมนะ ใกล้ๆกันนะ
คล้ายๆกันเลยนะ
คล้ายๆคล้ายๆ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ
เออนี่แบ่งขาดมา ขาดมันตีมีดแล้ว
มีร้านขายเสื้อผ้านะ
นี่ครับมีร้านขายเสื้อผ้าวินมอไซค์มีเหมือนบ้านเรา
นี่น่าจะวินมอไซค์เขานะ
วินมอไซค์
น่าจะ
วินมอไซค์ไปถามว่าไปจูบ้ากี่บาท ไอ้วอนโกทูจูบ้า
วัดตัวดู
นี่ครับวัยรุ่นก็ เท่แถวนี้ ไอเขากินอะไรนะพี่ที่ว่าเขาตัวสูงอะพี่กิน
นมนมแพะนมแพะ
นมแพะ
อ๋อนมแพะ
ไม่มีเหล้ากินกินแต่นมก็เลยตัวสูง
อ๋ออยู่ประเทศนี้เขาพี่เขาบอกว่าไม่มีเหล้ากินเท่าไหร่นะครับ กินแต่นมแพะ
กินนม
<laughs> ก็เลยสูง แล้วของเล่นก็ไม่ค่อยมีฮะ
อ่า
หืม
อะไร
ดูขยะเต็มเลย
ขยะไหนไม่มี
ฝั่งนู้นเยอะ
สะอาดสะอ้าน
โอ้ลมดูลมฝุ่นเต็มเลยนะ
อู้
อ่าชี้ชี้
ผมผมคิดว่า อีกสองนาทีเราจะไปเจอ
ชี้อะไรอ่ะ
พายุทรายนะครับเนี่ย
อ่าเนี่ยพายุเททราย
พายุ ทะเลทรายเนี่ยครับกำลังจะมืดแล้วครับ
พายุเททราย
นี่ร้านอาหาร
ซื้อผักครับ โอ้ผักหลายนะใจยุทธ
ได้เหรอ
นี่ไข่ไก่
วันต่อวัน
มาตัวสั่น
เครื่องละพัน มะเขือ นี่ผักผักอันนี้ด้วยนะกินกับส้มตำเนี่ย
นะ
ใช่ผัก
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ยุทธเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไอ้เหมือน
ปลาป่น
อืม กินปลามาเลยแหละ
มีหอมแดง
อืม
โอ้นี่เรามาเดินตลาดนะ
หาร้าน ซื้อซื้อซื้อไอ้นั่นไปกินปะ
เย้ ไปดูเนื้อไหม
มีร้านเนื้อด้วย
อ่า
เหม็นนะ ไปดูไหม
ไปหาดูร้านซอยจุปะ
ลิ้นวัว โอ้โห โอ้โหอันนี้จะเป็นร้านเนื้อนะครับ
มีเพี้ยไหม ไม่มีเพี้ยนะ
จ่ายุทธจะมากินซอยจุนะ
บรรยากาศนะครับ ไอ้ใช่ปลาไหลไฟฟ้าไหมเนี่ย ตัวยาวๆอ่ะ
ปลาไหลไฟฟ้าเลยเหรอ
เนี่ยมันปลาไหลไฟฟ้าหรือเปล่า ที่มันหักหักไว้ หรือว่าปลาดุก มันตัวยาวเลยนะ นี่ครับ ร้านเสื้อผ้านะ
มาดูเสื้อผ้า
ตอนนี้มาดูเสื้อผ้าให้จ่าแจ็คนะครับ ร้านปิดหมดแล้ว
ร้านปิดหมดเลยครับ
ร้านทุกร้านทุกอย่างยี่สิบบาท
ยังยี่สิบจริงหรือเปล่า
จริงจริงจริง
ดูหม้อเขานะครับ
ก่อนหรือเปล่า
ซื้อหม้อไว้ทำกับข้าว
กาน้ำร้อนมันแบบที่ว่าใส่น้ำร้อนไม่เสีย เหมือนอย่างนั้นนะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ค่อยมีนะ มีแต่แบบแมนนวล
ไป
ไปสองพันห้าเออ สองพันห้า
เออ
สองพันไปทูทู
ไม่มี
เขาไม่มีไฟฟ้าใช้นะ ฮัลโหล
วันเท่าไหร่วันเท่าไหร่ พันละร้อย
เอาเอาเอาห้าเอา เอาเลี้ยง
ไว
เอาเลี้ยงอ่ะ
ฮะ นี่เหรอ ไป
ปลาต้องโกซูดานใต้
มาต้องโห
ให้จ่ายุทธชิมนะครับ
จะลองดูนะครับ
ลองชิมดูสิ
Thank you นี่นะครับ ปลาวันนี้เราจะมากินปลาต้องโหดูนะ
เดี๋ยวไปกินในรถดีกว่าครับ
กินในรถกินในรถ
<laughs> อันนี้ปลาอะไรเขาทำเหมือน เลยนะ นี่จะเป็นตลาดสดนะครับ นะพี่ชาย โหระพา เขามัดไก่ไว้ขายใช่ไหมเนี่ย พวกยุทธไก่ชนเนี่ย
ไก่เนี่ยไก่ปลา
อืม วันไฟ
Five hundred.
หมดนี่เหรอพันห้า
มะม่วงลูกใหญ่อะอันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรนะเนี่ย มีพริกเกลือให้ไหม เขามีพริกเกลือให้ไหมครับ
พันห้าเลยเหรอ วันเทาสั้น
เอามาที่วัน
โอ้
พันห้า
แพงว่ะ
ไป โรบาท
โอ้เสื้อผ้าสวยนะเนี่ย
ไม่มีเกงช้างเหรอ
เออ
มันหนักแล้ว
เตารีดยังเป็นแบบฐานอยู่เลยนะ โอ้โหไม่ธรรมดา
เจ็ดพันเรา
ร้านเสื้อผ้าครับจะยุดมาซื้อเสื้อผ้าครับ ชุดพื้นเมือง
แบบนี้ป่ะ ได้ไหม เอาแบบไหมแบบนี้ไหม อันนี้ชุดนอนไม่ได้นอนนะครับ
ชุดนอนไม่ได้นอน
ชุดนี้ โอ้ คิดว่าเมียเนี่ยดิใส่ได้ปะเนี่ย ชุดนอนเขาใส่แบบไหนอะแบบนี้เหรอ ได้ไหมแจ็คว่าจะ
อืมเดี๋ยวเลือกชุดก่อนให้จะยุดเลือกชุดให้ดูก่อนนะครับ
เอาไปให้แม่ ฝากไปไม่ให้ให้แม่จ่าแจ็ค
จะฝาก ไปให้เมีย
เจ้าของร้านบอกไอเอ็กรอเขาชมแค่รอเฉยซื้อเลยทีนี้
แม่เจ้าก็
โอเค very good เออโอ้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 ขอถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ครับ โอเค
ชุดพื้นเมืองครับ
นี่ครับ มิตรภาพ ข้ามทวีปนะครับ นี่ครับ โอเคเขากำลังใส่เสื้ออยู่เขาขอถ่ายรูปอยู่ นี่ครับ อ่าประมาณแปดพันโอนี่ครับรอโอ้ my friend เอ
เย้
My friend.
อ my friend โอเค
my friend my friend หยุดหยุดเดี๋ยวถ่ายแนวตั้งหน่อย
ได้
No, just come here.
โอเค
<laughs>
ได้ได้ได้ หยุดหยุดก่อนนี่ถ่าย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 รูปถ่ายรูปก็ได้เออถ่ายรูปถ่ายรูปกล้องมันจะชัดเอา
เออ ถ่ายรูปด้วยเหรอ
ชิมปลาต้องโกเลยครับที่ซื้อมาจะยุด
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ลูกพี่พี่ชายกินป่ะเนี่ย น้ำโกลูกพี่
เออ
เอาโจ๊กโจ๊กก่อนโอ้ยเอาเรื่องเองนี่
อ่ะ
นี่มันปลาต้องโกอ่ะ
ปลาต้องโกครับพี่ไอเหมือนแหนมทอดนะครับลูกพี่
นี่มันแหนมเนี่ย
เดี๋ยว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 
อื ม
ลูกพี่ เอาปะลองดูพี่
กินแล้ว
ลองดูนะช่วยกัน
<laughs> อร่อยไหมพี่
กินเที่ยวเบียร์แดกเบียร์แล้ว
ถ้าถ้ามันใส่ถ้ามันใส่น้ำตาลหน่อยแล้วนะอร่อยนะ
ไอ้ น้ำมันเยอะ
ผมผมจะลองนะครับนี่ครับ
ไข่เค็มอ่ะ
ลองกินให้ดูนะครับกินกับเป๊ปซี่
อ่ะ
ปลาต้องโก โอ้ เดี๋ยวนึกไม่ออกเลยว่าคืออะไร
ไหน ขอดูใกล้ๆนะ
มันเหมือนอะไรวะพี่
<laughs> อร่อยไหมครับ
อร่อยในระดับหนึ่งครับ
อร่อยในระดับหนึ่ง
เดี๋ยวนึกก่อนว่าเหมือนอะไร
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยเปล่า
กำลังนึก ห้าโล
สิบสิบกว่าบาท
มันได้
เอ้ยเออใช่
อืม ทีแรกนึกว่าเป็นเหมือนแหนมเออเหมือนข้าวข้าวแหนมมันที่ใส่นั่นนะ
อืม
เหมือนกระแสมันทอดทอด ไม่ใช่ อืม
อร่อยเลย
ไม่รู้รสเดี๋ยวต้องไปเช็คทีนึง
ต้องไปเช็คอีกทีนึง
ครับต้องไปเช็คทีนึงมันเยอะนิดนึง ลองดูนะครับ ถ้าเหตุการณ์ปกติจ่าเอ็กค่อยกินนะครับพรุ่งนี้
ทำมันมีเนาะ
นี่ครับ ดีเลยนะ พี่เป็น
จะยึดให้ขนมน้องนะ
ฮัลโหล โอเค แบ่งกันหมดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อะไรนะไอ้แชร์แชร์ เอาไปแล้ว
เป็นไงครับ ไปเดินตลาดมา
บรรยากาศดีครับหอมอบอุ่นหอมละมุนเลย หิวข้าวเลยครับ
ข้าวเลย
อยากกินข้าวเลย
มีแต่ของน่ากินเนี่ย
มีของน่ากินเยอะแยะครับ กำลังจะกลับแล้ว